สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องติดหนังแล้วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลกค่ะ เรื่องย่อมีอยู่ว่า นาธาน เดรก โจรหนุ่มสุดฉลาดและมีไหวพริบ ถูกเลือกโดยนักล่าขุมทรัพย์รุ่นเก๋าซัลลี่ เพื่อหาขุมทรัพย์ทองของนักเดินเรือ มีนามว่ามาเจลลัน โคตรมหาสมบัติ 500 ปีที่ไม่มีใครเคยเจอ จุดเริ่มต้นของการโจรกรรมง่ายๆ กลายเป็นการแข่งขันสุดมันข้ามทวีป เพื่อให้ถึงจุดหมายก่อนที่มอนคาดา ผู้ที่คิดว่าตัวเองคือผู้สืบทอดและเป็นเจ้าของที่แท้จริงของมหาสมบัติจะได้ไปครอบครอง การผจญภัยสุดมันของเนทและซัลลี่ ที่ต้องแก้ปมปริศนา เพื่อที่พวกเขาจะได้พบกับขุมสมบัติมูลค่า 5,000 ล้านเหรียญ และไม่แน่ว่าการผจญภัยครั้งนี้อาจทำให้เนทได้พบกับพี่ชายที่หายสาบสูญไปของเขา เปิดเรื่องมาที่เนทนะคะกำลังตกจากเครื่องบินเจ็ตแล้วมีมือเข้ามาคว้าเอาไว้ แล้วตัดภาพไปในบอสตัน 15 ปีก่อน ตอนนั้นนะคะเป็นตอนที่เนทอยู่ในวัยเด็กแล้วก็ร่วมมือกันกับพี่นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดูแผนที่ล่าขุมทรัพย์ตัวจริงในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง เนทและพี่ชายของเขานะคะ ชื่นชอบในประวัติศาสตร์และการล่าขุมทรัพย์มากๆ ชนิดที่ว่าเหมือนมีเลือดโจรสลัดอยู่ในตัวเลยค่ะ เมื่อเขาทั้งสองคนพยายามที่จะเปิดดูแผนที่ กลับโดนตำรวจนะคะ จับได้แล้วส่งให้กับคุณครู คุณครูตัดสินใจไล่แซมออก แซมพยายามที่จะหลบหนี เนทก็อยากจะไปด้วย แต่แซมบอกว่าจะกลับมารับเขา ก่อนแซมไป แซมทิ้งสร้อยไว้กับเนท เป็นสร้อยที่แซมไม่เคยถอด ซึ่งแซมรักสร้อยเส้นนี้มากๆ แล้วสัญญาว่าจะกลับมารับ ตัดมาในตอนปัจจุบันที่เมืองนิวยอร์ก เนทกำลังนั่งรถไฟไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่ง เขาเป็นบาร์เทนเดอร์ประจำบาร์นั้น เนทรับลูกค้าผู้หญิง และผู้หญิงคนนั้นก็นำเครื่องดื่มออกไปทานข้างนอกร้าน สักพักเนทเดินตามออกไป แล้วก็ช่วยจุดบุหรี่ให้ผู้หญิงคนนั้นสูบ แต่ว่ามือกำลังฉกสร้อยข้อมือของผู้หญิงคนนั้น ในขณะที่เนทเดินเก็บโต๊ะอยู่นั้น ผู้ชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า เหยื่ออันโอชะเลยนะนั่น หมายถึงว่าเขาจับตามองเนทตั้งแต่ตอนที่ขโมยสร้อยของผู้หญิงคนนั้น และเขาก็มายื่นข้อเสนอเพื่อให้เนทไปร่วมล่าขุมทรัพย์ด้วยกันกับเขา เนทตอบปฏิเสธผู้ชายคนนั้นไป สักพักเขาเอามือล้วงกระเป๋าเพื่อจะเอาสร้อยออกมา แต่พบว่าสร้อยได้หายไปแล้ว เหลือเพียงนามบัตรที่ผู้ชายคนนั้นทิ้งไว้ ผู้ชายคนนี้นะคะ ชื่อว่าซัลลี่ เป็นนักล่าขุมทรัพย์ค่ะ เนทจึงต้องตามไปเอาสร้อยคืนนะคะ โดยไปตามที่อยู่ที่ผู้ชายคนนั้นทิ้งนามบัตรเอาไว้ เนทเข้าไปโดยใช้วิธีการขโมยกุญแจจากยามดูแลอพาร์ตเมนต์ เมื่อถึงห้องของผู้ชายคนนั้น เนทก็ได้เดินสำรวจ และไปสะดุดตาเข้ากับแผนที่แผนที่หนึ่งที่เป็นแผนที่ล่าขุมทรัพย์ ค่ะแล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยเอ่ยปากแซวว่านายนี่ไม่อดทนเอาซะเลยนะ แอบเข้ามาเลย แล้วก็เนทก็เลยบอกว่า อ๋อผมมาเอาแค่สร้อยน่ะ ไม่ได้มาตอบตกลงข้อเสนอ ซัลลี่จึงถามว่าในนี้มีของตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ทำไมถึงได้หยุดดูแค่แผนที่ เนทตอบกลับไปว่าในแผนที่นี้เป็นขุมทรัพย์ที่ไม่มีใครเคยถูกพบเจอ และจู่ๆซัลลี่ก็พูดขึ้นมาว่าตอนแซมบอกว่ามันมีน้องชายที่คลั่งเรื่องมาเจลแลนเหมือนกัน เขาก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีเด็กคนไหนที่คลั่งเรื่องสมบัติขนาดนี้ เนทเลยแปลกใจว่าทำไมซัลลี่ถึงรู้จักพี่ชายของเขาทั้งๆที่เขาไม่เคยส่งไม่เคยโทรหาหรือว่าไม่เคยส่งข้อความมาเลย ส่งแต่โปสการ์ดมาเท่านั้น แล้วเนทก็ได้ตอบปฏิเสธไปอีกรอบนึง เพื่อไม่ให้ซัลลี่นะคะมาตามตื้อ แล้วเขาก็กลับไปค้นข้าวของของเขาและพี่ชาย เป็นของเก่าๆที่พี่ชายเขาทิ้งเอาไว้ ระหว่างที่เนทกำลังรำลึกถึงความทรงจำจากพี่ชาย เนทก็ได้ฉุกคิดขึ้นว่า ถ้าหากว่าเขาเนี่ยเข้าไปร่วมล่าสมบัติกับซัลลี่อาจจะเจอกับพี่ชายก็ได้ พอเนทคิดได้แบบนั้นแล้วเนทก็โทรหาซัลลี่เพื่อจะตอบตกลงในการจะไปร่วมล่าสมบัติกับเขา ในการล่าสมบัติครั้งนี้นะคะ ต้องใช้กุญแจถึง2ดอก ซัลลี่บอกว่าอีกดอกหนึ่งอยู่ที่เขา แต่อีกดอกหนึ่งจะอยู่ในงานประมูล เขาเลยร่วมกันวางแผน เพื่อจะไปฉกในงานประมูลค่ะ ในคืนก่อนวันประมูลนะคะ เนทก็ได้แชทคุยกับซัลลี่ว่า ฉันขอสูตรที่สามารถตัดเหล็กได้หน่อย เป็นศัพท์ในๆว่าขอเครื่องตัดเหล็กอันเล็กๆ ที่สามารถพกเข้างานได้ แล้วก็ขอแมวค่ะ ถึงซัลลี่จะไม่รู้ว่าเนทขอแมวมาทำไม แต่เขาก็หามาให้ แล้วเนทก็เฉลยว่า เขาเอามาให้ซัลลี่เลี้ยง เพราะว่าเห็นว่าซัลลี่ไม่มีเพื่อน พอถึงวันที่ต้องเริ่มแผนการนะคะ หน้างานประมูลเขาก็เจอกับตระกูลของมองคาด้า ที่เขาคิดว่าเขาน่ะเป็นต้นตระกูลเจ้าของของสมบัติ เมื่อเข้าไปในงานนะคะ ก็จะพบกับมือขวาของมองคาด้า เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ร้ายมากๆเลย ค่ะแล้วก่อนจะเริ่มการประมูลนะคะ เนทก็ได้ไปด้อมๆมองๆดูกุญแจนะคะ แล้วก็เจอกับมาคอนด้า มาคอนด้านะคะ เข้ามาชวนเนทคุยแล้วเนทก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกขู่ฆ่าอยู่เลย มาถึงช่วงเริ่มประมูลกุญแจนะคะ เริ่มบิดอยู่ที่ 200,000 บาท ตอนแรกก็มีมาคอนด้านะคะ เป็นคนประมูลอยู่คนเดียว แต่ไปไปมามา ซัลลี่นะคะ ก็ยกป้ายเพื่อประมูลแข่ง ที่ซัลลี่ต้องยกป้ายประมูลแข่งนะคะ เพราะว่าผิดแผนค่ะ เนทโดนจับได้ก่อนที่จะไปตัดไฟ เมื่อตัดไฟไม่สำเร็จนะคะ ก็ไม่สามารถขโมยออกมาได้ และเนทก็ยังถูกลูกน้องของวาคอนด้าทำร้าย ในขณะที่เนทวิ่งหนีนะคะ เนทก็บอกกับซัลลี่ว่าซัลลี่ผมว่าคุณต้องควักเงินซื้อกางเขนเองแล้วล่ะ เพราะว่าแผนนะคะไม่สำเร็จ ในขณะที่เนทโดนไล่ล่าอยู่นั้นซัลลี่ก็พลิกแผนทำทีเป็นคนดูแลรักษาของประมูลค่ะ แล้วอาสาจะเอาไปเก็บให้ที่ห้องนิรภัย แต่ผู้หญิงที่เป็นลูกน้องของมาคอนด้านะคะ สังเกตเห็นซัลลี่เข้า ก็เลยตามไล่ล่าเขาไป เมื่อเนทเห็นว่าซัลลี่กำลังจะหนีไป เขาก็เลยถามว่าซัลลี่คุณจะไปไหนจะทิ้งเขาไปหรอ ซัลลี่เลยตอบว่าเกมนี้มีกฎอยู่ข้อเดียวคือห้ามโดนจับได้เด็ดขาด ในขณะที่ซัลลี่กำลังเอากางเขนหนีลูกน้องของมองคาด้าก็ตามมาทัน แต่ว่าซัลลี่ก็เฉยๆทำเป็นว่าตัวเองนั้น กำลังโดนปล้นจากผู้หญิงคนนี้ หลังจากที่ซัลลี่หนีออกมาได้ซัลลี่ก็โดดขึ้นรถคันหนึ่งซึ่งเตรียมเอาไว้ และก็เจอเนทบนรถ เนทก็เลยถามว่าคุณทิ้งผมเหรอซัลลี่ก็เลยบอกว่าถ้าเราโดนขังทั้งคู่อ่ะมันเป็นเรื่องไม่ดีแน่ และเขาทั้งสองคนก็นั่งคุยกันเรื่องสมุดบันทึกล่าขุมทรัพย์ ซึ่งมีปริศนามากมายให้ไข และแล้วก็มาถึงบาร์เซโลนาประเทศสเปน ซึ่งซัลลี่นัดพบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโคอี้ แล้วก็สารภาพว่าโคอี้เป็นคนที่มีกางเขนอีกอันไม่ใช่เขา พอคุยกันได้สักพักโคอี้ก็เหมือนว่าจะไม่เอาด้วย แล้วก็เดินจากไป ซัลลี่เลยถามเนทว่ากางเขนอยู่ไหน เนทก็เลยตอบไปว่าอยู่ในกระเป๋าเป้ของผม ซัลลี่เลยให้ตรวจเช็คดูอีกที ก็พบว่าโคอี้ได้ขโมยมันไปแล้ว แล้วเนทก็ได้วิ่งตามล่าโคอี้ พอเนทวิ่งไปถึงรถของโคอี้ เนทก็พูดว่าคุณไม่รู้หรอกว่าจะเอากุญแจนั้นไปใช้ยังไง เพราะว่าคนที่ไขปริศนาได้ก็น่าจะมีเพียงเขาคนเดียว ก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าเขาจะเป็นคนถอดปริศนาให้ แล้วเราก็ต้องหาทางเชื่อใจกันให้มากกว่านี้ เนทถอดปริศนาต้นสนเป็นสัญลักษณ์นักบุญแมรี่แห่งต้นสน ซึ่งอยู่หน้าโบสถ์โบสถ์หนึ่ง และพวกเขาก็ไปตามหาโบสถ์นั้นกัน ตัดภาพมาที่มองคาด้ากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ มีเนื้อหาว่าตระกูลมองคาด้าจะบริจาคทรัพย์สินทั้งหมด และเขาก็ได้ทะเลาะกับพ่อว่าทำไมถึงไม่ให้เขา และมองคาด้าก็มาคุยกับลูกน้องผู้หญิงว่าให้คุณน่าจะลองไปสืบดูนะว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่ ก็คือซัลลี่กับเนทไปถึงไหนแล้ว ตัดภาพมาที่โคอี้ซัลลี่และเนทกำลังถอดปริศนาในสมุดบันทึกหน้าต่อๆไปอยู่ เขาก็ได้นั่งดื่มไวน์กันเล็กน้อย และจังหวะที่เนทเดินไปหยิบไวน์ขวดใหม่ โคอี้ก็เลยถามกับซัลลี่ว่า หมอนั่นใช่น้องของแซมใช่ไหม ซัลลี่ก็เลยบอกว่าใช่ แล้วโคอี้ก็เลยถามว่า แล้วคุณได้บอกความจริงกับเขาหรือยัง ซัลลี่ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้บอก ตัดภาพมาที่พ่อลูกมองคาด้าอีกที มองคาด้านะคะ มีแผนที่จะฆ่าพ่อของตัวเอง เพราะว่าเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้พ่อมอบมรดกให้เขา จากนั้นก็เลยลงมือ และทั้งสามคนโคอี้ซัลลี่และเนทก็มาถึงโบสถ์แล้วก็ตกลงกันว่าจะแยกย้ายกันหารูเสียบกุญแจ แต่เนทก็ไปสะดุดตากับชั้นวางโปสการ์ด เพราะว่ามีโปสการ์ดที่คล้ายกับที่พี่ชายเขาเคยส่งให้เขาตอนเด็กๆ แล้วจู่ๆซัลลี่ก็พบกับสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เขียนว่าบันไดพาเราไป เขาเลยเดินลงบันไดไปที่อุโมงค์พบกับคำว่าเซรั่มเป็นภาษาละติน แปลว่าสวรรค์ ซึ่งตรงกับในสมุดบันทึก แล้วเนทก็ไปกดโดนกับสัญลักษณ์อะไรสักอย่างทำให้แม่มารีดูขยับ เขาจึงไปตรงแท่นรูปปั้นของพระแม่มารี แล้วก็ลองหาดูกุญแจเพื่อบิดกางเขน ระหว่างที่เนทกับโคอี้กำลังจะบิดกุญแจพร้อมกันทั้งสองอัน เขาก็ถามซัลลี่ว่าให้ไปทางไหน แล้วซัลลี่ก็ตอบไปแบบมั่วๆว่าตามเข็มนาฬิกา และก็มีธนูยิงออกมาเมื่อเขาบิด พวกเขาสองคนเลยลองบิดกุญแจไปอีกทาง แล้วก็พบกับประตูที่เปิดออก โคอี้อาสาบอกจะลงไปทางสวรรค์เองแล้วอีกคนต้องไปนรกนะ เนทจึงขอตามโคอี้ไปด้วย เท่ากับว่าซัลลี่ต้องไปคนเดียว ซัลลี่กลัวว่า จะ มีใครคนใดคนหนึ่งหนีไป เลยติดเครื่องติดตามไว้กับเครื่องของเนท ในขณะเดียวกันลูกน้องของมองคาด้าก็ตามมาติดๆ และเขาก็ได้แยกย้ายกันตามทั้งสามคน เนทกับโคอี้เดินตามทางอุโมงค์ไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ต้องแปลกใจว่าทำไมมันไม่ดูโบราณเหมือนที่คิดเอาไว้ สรุปว่าพอโผล่อีกฝั่งหนึ่งนั้น มันเป็นผับดีๆนี่เอง เป็นแค่อุโมงค์ในการผ่านทาง เมื่อเข้ามาในผับ เขาก็จะเห็นกับคำว่า Infernum เป็นภาษาลาตินที่แปลว่านรก แต่ว่าก็มีลูกน้องของมองคาด้ากำลังมองตามอยู่ จึงต้องทำตัวให้กลมกลืนกับคนอื่นๆ เขาก็เลยเต้นเต้นเต้นจนไปถึงขอบบาร์ตรงนั้น แต่ว่าลูกน้องของมองคาด้าก็จะจับสังเกตจนได้ เนทพยายามเบี่ยงเบนความสนใจแต่เหมือนกับว่ามันไม่เป็นผลช่วยถ่วงเวลาได้แค่แป๊บเดียวจึงทำให้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ระหว่างที่รอโคอี้ไขกุญแจหรือว่าไขปริศนา เมื่อโคอี้ไขกุญแจได้สำเร็จ โคอี้กับเนทจึงต้องรีบหนีเข้าไปในประตูนั้น พอผ่านประตูมาก็พบว่าอันนี้เป็นอีกอุโมงค์หนึ่งเท่านั้น แล้วก็มีตะแกรงเหล็กมีประตูไว้ให้ไข แต่ว่าต้องไขทั้งสองประตูพร้อมกันถึงจะออกไปได้ เพราะโคอี้ลองไขกุญแจคนเดียวแล้ว น้ำได้หยุดไหลและพุ่งเข้าไปใต้อุโมงค์ทำให้ทั้งสองคนนั้นกำลังจะจมอยู่ใต้น้ำ ในที่สุดนะคะซัลลี่ก็เจอกับรูกุญแจ แต่ว่าพบอุปสรรคตรงที่ว่ามันอยู่ด้านนอกกระจก แล้วลูกน้องของมองคาด้าก็ตามมา ซัลลี่ก็เลยยังไม่ได้บิดรูกุญแจสักที เพราะมัวแต่ต่อสู้กับลูกน้องของมองคาด้าอยู่ เวลาผ่านไปซัลลี่สลัดลูกน้องของมองคาด้าหลุด เขาจึงทำการบิดรูกุญแจ แต่ว่าก็ดูเหมือนเกือบจะไม่ทัน เพราะว่าโคอี้ได้จมน้ำไปแล้ว แต่ว่าเนทได้ย้อนกลับไปช่วย แล้วก็นำโคอี้ขึ้นมาแล้วโคอี้ก็ฟื้น จากนั้นทุกคนก็ตามหาปริศนาขั้นต่อไป พอตามหาไปเรื่อยๆก็เจอกับรูกุญแจหนึ่ง ซึ่งรูกุญแจนี้ต้องใช้กางเขนทั้งสองอันประกบกันถึงจะไขได้ แต่ว่าโคอี้ ซัลลี่ และเนทแยกกันอยู่ข้างบนกับข้างล่าง ซัลลี่อยู่ข้างบน เขาจึงขอกุญแจจากซัลลี่ให้ซัลลี่หย่อนลงมา แต่ซัลลี่บอกว่าจะไม่หย่อนลงมา สักพักพอคิดได้ซัลลี่ก็หย่อนลงมา เมื่อไขกุญแจได้เขาก็เดินเข้าไปพบกับกระถางแจกันอันใหญ่ๆ ซึ่งเป็นเหมือนกับโบราณวัตถุสมัยก่อนทรงสูง เนทให้โคอี้เหยียบหลังเพื่อปีนขึ้นไปดูว่าในนั้นมีอะไร ในนั้นมีแต่เกลือเต็มไปหมด สักพักกระถางพวกนี้เกิดรอยร้าวและแตกลงมาทุกใบ และเขาก็พบเข้ากับกระบอกแผนที่แผ่นใหญ่ๆอันหนึ่ง ซึ่งมารู้ภายหลังว่าเป็นแผนที่ขุมทรัพย์อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวจริง รู้ตัวอีกทีโคอี้ก็ชักปืนขึ้นมาแล้ว โคอี้หักหลังค่ะ โคอี้จะนำแผนที่ไปคนเดียวแล้วก็ทิ้งทั้งสองคนไว้ และเอากุญแจไปด้วย และก่อนที่โคอี้จะไป โคอี้ก็ได้โยนขี้ไว้ โคอี้บอกว่าได้ถามซัลลี่หรือยังว่าสรุปแซมมาหายไปไหน มันยังไงกันแน่ เมื่อเนทฟื้นขึ้นมา เนทก็เลยถามซัลลี่เกี่ยวกับเรื่องของแซม สรุปว่าแซมได้ตายไปแล้ว แต่ซัลลี่โกหกว่าแซมแค่หายไป ก็ทำให้เนทโกรธและจะไม่ร่วมแผนต่อ แต่แล้วเนทก็ได้ตัดสินใจใหม่ว่าจะจบทุกอย่างที่ได้เริ่มเอาไว้ เพื่อสานต่อเจตนาของตนและพี่ชาย แล้วก็พิสูจน์ฝีมือตัวเอง ตัดภาพไปด้านของมองคาด้าที่กำลังเตรียมเจ็ตเพื่อขึ้นบินไปตามล่าหาสมบัติ โคอี้นะคะหักหลังไปเอาแผนที่ไปให้กับมองคาด้า เพราะว่ามองคาด้านั้นจ่ายเงินจ้างเขา พร้อมกับจ่ายเงินจ้างแบรดด็อกที่เป็นลูกน้องของเขานั่นเอง บนเครื่องบินเจ็ตมองคาด้ากำลังโอ้อวดสิ่งที่เขาทำ แต่แล้วแบรดด็อกก็ได้ทำการฆ่าเขาเพื่อหักหลัง และจะเอาสมบัติไปเพียงผู้เดียว ทางโคอี้เห็นโคอี้ก็ตกใจและได้วิ่งหนีไป แบรดด็อกก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปตามโคอี้มาให้ได้ ทางด้านของเนทและซัลลี่ก็ได้แอบขึ้นเครื่องมาเหมือนกัน และเขาก็หาทางที่จะเข้าไปขโมยแผนที่ และได้เห็นกับศพของมองคาด้า แล้วก็รู้สึกสมน้ำหน้า เนทที่ยังข้องใจว่าแบรดด็อกเป็นคนฆ่าพี่ชายของเขาหรอ ก็แสดงตัวมาเพื่อถามกับแบรดด็อก แต่ว่ากลับโดนปะทะซ้ำ และลูกน้องของแบรดด็อกก็จับตัวโคอี้มาจนได้ เกิดการปะทะกันครั้งใหญ่ระหว่างโคอี้ เนท และแบรดด็อก สัมภาระที่ร่วงลงไป เพราะว่าเนทปล่อยร่มชูชีพของสัมภาระ เนทก็ตกลงไปด้วย หลังจากที่เนทพยายามปีนขึ้นมาได้ โคอี้ก็ขับรถพุ่งชนเขาอีก จึงทำให้ทั้งคู่ตกลงไปพร้อมกับรถ โคอี้ช่วยชีวิตเนทเอาไว้ สองคนเลยตกลงกลางทะเลแล้วก็ว่ายน้ำเข้าฝั่ง หลังจากว่ายน้ำเข้าฝั่งแล้วที่คิมบา เนทกับโคอี้ก็ได้ไปนอนโรงแรมเพื่อ พักผ่อนแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน โคอี้ก็โดนทดสอบโดยเนท เนทนะคะนั่งพยายามหาว่าพี่ชายตัวเองพยายามจะบอกอะไรและทิ้งโค้ดอะไรไว้ เมื่อโคอี้หลับนะคะ เนทก็ยังพยายามหาข้อความนั้นจนเจอ สรุปว่าเป็นการเล่นใบ้คำกัน เนทจึงเอา ไฟแช็กนะคะ ลนไปที่โปสการ์ด คำว่ามีโลกที่แกยังไม่เห็นแต่ได้เห็นแน่ ทำให้เนทฉุกคิดขึ้นมาและเอากางเขนขึ้นมาดู สรุปแล้วกางเขนก็คือเข็มทิศนั่นเอง เนทเอากางเขนปักลงบนแผนที่และทำให้หางกางเขนนั้นหันมาชนกัน ก็จะได้ละติจูดที่สมบัติซ่อนอยู่ เนทได้เขียนละติจูดนั้นลงกระดาษ แล้วหลอกโคอี้เป็นอีกเลขหนึ่งไว้เพื่อทดสอบว่าโคอี้นั้นจะเอารหัสนี้แล้วหนีไปเพียงคนเดียวไหม และแล้วค่ะเป็นอย่างที่เนทคิดไว้ก็คือโคอี้หักหลัง แต่ว่าโคอี้ไม่รู้เลยว่ารหัสนั้นเป็นรหัสที่ผิด เขาโดนหลอกแล้ว โคอี้นะคะก็ได้เอาเลขพิกัดแล้วหายไป พร้อมกับเขียนจดหมายไว้ว่าเขา เรียนรู้มาอย่างลำบากว่าถ้าเชื่อใจใครเมื่อไหร่นั้นจะพบกับอะไร หลังจากนั้นเนทก็ได้ออกเดินทางไปยังพิกัดที่ตั้งเอาไว้นะคะ แต่ว่ามีแบรดด็อกจับตามองอยู่ แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวเลย เขาก็ได้เดินทางไปนะคะ ตามถ้ำแล้วก็ต้องพบกับเรือสองลำค่ะ สรุปแล้วเขาก็ค้นหามันจนพบนะคะ พิกัดนั้น แต่ว่าพอเขาขึ้นไปบนเรือ เขาก็ได้เจอกับซัลลี่ ซัลลี่บอกว่าไม่รู้หรอว่าฉันน่ะยังเปิดแอปเอาไว้ เพราะว่าเขาน่ะเคยติดตามกันตอนที่เริ่มแผนแรกๆ เขาก็เลยตามเนทมาได้ถูกที่ แล้วซัลลี่ก็ทำท่าว่าเหมือนจะหมดหวังว่าแล้วไหนล่ะทองมีแต่เครื่องเทศเต็มไปหมดมีแต่เกลือ เนทก็เลยบอกว่านี่ไง เขาใช้เครื่องเทศนะคะปิดบังทองเอาไว้ค่ะ ทองนะมีอยู่เต็มหีบกันเลยทีเดียว และแบรดด็อกที่ตามมาติดๆนะคะ ก็ต้องพบกับเรือที่ไม่คาดคิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ แล้วเขาก็คิดที่จะแบกยกเรือไปทั้งลำเลย แต่เขาก็สั่งลูกน้องนะคะ ให้ตามค้นหาเนทก่อน เพราะว่าเขาจะฆ่าเนท เนทกับซัลลี่นะคะ ก็เข้าไปแอบใต้ท้องเรือ ลูกน้องของแบรดด็อกก็เลยหาไม่เจอ แบรดด็อกก็ได้ทำการยกเรือนะคะ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วซัลลี่กับเนทนะคะ ก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองน่ะลอยไปกับเรือแล้ว ทำให้เขานะคะไม่อยากให้ แบรดด็อกก็เอาไป เขาเลยคิดแผนหาวิธีที่จะขัดขวาง แล้วซัลลี่นะคะก็พยายามที่จะโดดขึ้นฮอไปนะคะ เพื่อจะ แย่งฮอมาขับเอง แล้วก็เอาเรือไปเป็นของตัวเองนั่นเอง แล้วซัลลี่ก็ทำการแย่งเรือมาได้สำเร็จ แต่แบรดด็อกเห็นเข้าก็เลยเกิดการปะทะการยิงต่อสู้กัน เนทที่เห็นอย่างนั้น ก็พยายามหาทางช่วย แล้วก็ไปเจอเข้ากับถุงดินปืน เป็นปืนใหญ่ปืนเก่านะคะ ที่อยู่บนเรือ เขาก็เลยหยิบมาก่อน เผื่อว่ามันจะสามารถช่วยอะไรได้ แล้วซัลลี่นะคะก็ขับฮอพาเรือเข้าไปในซอกเหวนะคะ เพื่อหลบหนีแบรดด็อก แต่แล้วเรือก็ตกลงมาค่ะ ตกลงมาในทะเล แล้วทางด้านเนทนะคะ ก็เจอเข้ากับลูกปืนนะคะ ที่กลิ้งมาใส่เขา เขาเลยเอาลูกปืนใส่เครื่องปืนใหญ่ แล้วก็พยายามจะจุดไฟแช็กและดินปืน แต่ว่าไฟแช็กของเขานั้นก็ไม่ค่อยจะติดนะคะ ตั้งแต่ต้นเรื่อง สุดท้ายแล้วนะคะ ติดแต่ว่าทำท่าเหมือนจะยิงไม่ออก แต่รอไปสักพักหนึ่งก็ยิงออกค่ะ แล้วเขาก็เล็งไปในฮอของแบรดด็อก แบรดด็อกก็โดดหนีมาทันและโดดขึ้นเรือ และโยนสมอลงเรือลงทะเล เมื่อโยนสมอลงทะเลแล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้ และ เนทก็ทำท่าเหมือนจะตกเรือ ซัลลี่ก็เลยช่วยเอาไว้ ค่ะ และเมื่อเรือนะคะลอยได้สักพักก็ต้องจมลงนะคะ เพราะว่าเรือน่ะมันเก่าแล้ว แต่ซัลลี่ก็พูดขึ้นมาว่า มันเป็นของฟิลิปปินส์ไปแล้วล่ะ เพราะว่าทางฟิลิปปินส์นะคะ เขาขับเรือมาพอดีแล้วมันอยู่ในน่านน้ำของเขา พวกเขาสองคนก็เลยขับฮอหนีไป แล้วก็มองลงมานะคะ เห็นโคอี้ที่โดนหลอกไปพิกัดที่ผิดนะคะ ขับเรือมาพอดี แล้วเนทนะคะก็เซอร์ไพรส์ซัลลี่ว่าเขายังเก็บทองเอาไว้บางส่วน เพราะว่าเขาได้ทิ้งถุงทองลงทะเล เพราะว่าใช้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายลูกน้องของแบรดด็อกไปค่ะ แล้วท้ายเรื่องนะคะ ก็ปรากฏแซมค่ะที่กำลังเขียนโปสการ์ด เตือนกับเนทว่าจะมีอันตราย แล้วเนทนะคะก็ได้ไปติดต่อกับคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้นะคะที่ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน เขาต้องการแหวนที่เป็นสร้อยคอของเขาที่พี่แซมเขาทิ้งเอาไว้ให้อะค่ะ แล้วเขานะคะก็ชักปืนขึ้นมาขู่เนทว่าให้ส่งมันมาซะดีๆ แต่แล้วซัลลี่ก็มาช่วยเขาได้ทัน ซัลลี่เดินชักปืนขึ้นมาขู่คนนั้นนะคะ แล้วเนทก็ขึ้นมาเอาปืนจ่อหัวผู้ชายคนนั้น แล้วก็ถามเกี่ยวกับแหวน แล้วเขาทั้งสองคนนะคะ ก็เดินไปหากัน และบอกว่าทำไมถึงมาช้า ซัลลี่ก็เลยตอบว่ารู้ไหมก่อนจะเอาสัตว์ขึ้นเครื่องต้องทำเอกสารพิเศษด้วย แล้วเนทก็เลยบอกว่าผมเกือบตายเพราะคุณเอาแมวมาเนี่ยนะ เป็นแมวที่ เนทให้ซัลลี่หามาตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มแผน แล้วในขณะที่สองคนเดินออกจากร้านมานะคะ ก็เหมือนพบกับอะไรบางอย่างทำให้เนทตกใจและชูมือชูปืนขึ้น แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ นี่เป็น end credit ทิ้งท้ายนะคะ ที่หนังเรื่องนี้ได้ทิ้งเอาไว้ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Uncharted หวังว่าทุกคนนะคะจะไปติดตามรับชมกันนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ ก็ออกจากโรงภาพยนตร์มาได้แป๊บเดียว ทุกคนก็สามารถหารับชมได้ผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ยังไม่เข้า Netflix เลยค่ะ ก็ขอจบการสปอยหนังแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ